ไขคำตอบโบ TK เกี่ยวข้องอะไรกับคดีแตงโม เพราะล่าสุดนั้นโบ TK ได้เข้าให้การ DSI อีกครั้งหนึ่งก่อนวันหยุดสงกรานต์ไม่กี่วัน แล้วโบ TK คือเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเป็นผู้ให้เบาะแสสุดท้ายในการเรียกคนมาช่วยน้องแตงโมก่อนที่จะโทรแจ้งเปิ้ลนาคอนและก็บีมศรัณยูในการขี่เจ็ตสกีออกช่วยค้นหา โบสุรัตนาวี หรือโบไทรอัมคิงดอมหรือโบ TK เธอได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเป็นรูปถ่ายของกติกถ่ายคู่กับน้องแตงโม เผยให้เห็นภาพของน้องแตงโมนั้นอยู่ในชุดบอดี้สูทเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการค้นหา แม้ว่าทางโบ TK จะไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุก็ตาม และรูปนี้เป็นต้นเรื่องของความสับสนของผู้ที่ติดตามข่าวสารของน้องแตงโม และรูปดังกล่าวนั้น ได้ถูกนำไปใช้อ้างอิงในช่องทางต่างๆ รวมถึงไปออกในรายการโหนกระแสจนกลายเป็นไวรัลและเป็นปริศนา มีข้อถกเถียงต่างๆเกิดขึ้นมากมายว่ารูปดังกล่าวนี้ใช่น้องแตงโมจริงหรือไม่ ว่ารูปดังกล่าวนี้มีการตัดต่อจริงหรือไม่ และที่สำคัญรูปถ่ายปริศนานี้ถูกนำไปใช้เป็นวัตถุพยานในชั้นศาลอีกด้วยครับ ปัญหาที่สำคัญก็คือคุณโบนั้นได้รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องแตงโมมากน้อยแค่ไหน เพราะเธอนั้นเป็นต้นทางของรูปดังกล่าวเพียงผู้เดียว และรูปดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้มีอยู่ในต้นฉบับหรือได้ปรากฏอยู่ในมือถือของใคร เพียงแต่รูปนี้ถูกโพสต์ลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัวของโบ TK เท่านั้น ทั้งนี้ไฮโซปอยังเป็นผู้หนึ่งที่ออกมาสัมภาษณ์ตั้งแต่วันแรกว่าหลังจากที่แตงโมตกเรือ ทุกคนช่วยกันโทรเรียกกู้ภัย โทรขอความช่วยเหลือ โดยสายหนึ่งที่โทรไปนั้น ได้โทรไปขอความช่วยเหลือกับโบ TK และโบ ก็เป็นผู้ติดต่อให้กับบีมศรัณยู ให้มาช่วยตามหาน้องแตงโม ซึ่งจากสายสัมพันธ์ระหว่างโบ TK และปอนั้น ร้านมาร์ยองเคยนำเสนอ ไปแล้วครั้งหนึ่งว่าทางโบ TK นั้นเป็นญาติกับทางพริกไทย และพริกไทย เป็นภรรยา ของปอดนุภัทรนั่นเอง เบนซ์พริกไทยนั้นเป็นภรรยาของไฮโซปอดนุภัทรเลิศทวีวิทย์ ซึ่งเป็นเจ้าของเรือสปีดโบ๊ท หนึ่งในคนขับเรือ ที่อ้างว่าน้องแตงโม ตกเรือดังกล่าว ไฮโซปอนั้นทางร้านมาร์ยองก็เคยนำเสนอประวัติว่าเขาเป็นผู้บริหารหนุ่มไฟแรง ในเครือ ที เอ็น พี Group ซึ่งเป็นธุรกิจนำเข้ารถยนต์ หรูรายใหญ่เบอร์ต้นๆของประเทศ ปอและเบนซ์นั้นแต่งงานกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันมีลูกด้วยกันสองคน จนกระทั่งในเบื้องต้น ล่าสุดนี้เองครับ โบ TK ได้เข้าพบ ดี เอส ไอ อีกครั้ง พร้อมมอบภาพต้นฉบับให้กับ ดี เอส ไอ เพื่อทำการพิสูจน์ ซึ่งผลพิสูจน์นั้น ก็ออกมาโดยชัดเจนแน่นอนแล้วว่าภาพดังกล่าวนั้นมีการตัดต่อจริง แต่เหนืออื่นใด ยังต้องรอ ดี เอส ไอ มายืนยันอีกครั้งอย่างเป็นทางการ และจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ เพื่อนๆโปรดติดตาม อย่ากระพริบตาเด็ดขาด